ช้าๆนะลูก
โอ้โห สีเหลืองโดนแล้ว สีเข้าได้ จะเข้าได้ เอา ผู้ชนะในวันนี้ ให้กับสีม่วง ได้เหรียญอันดับที่3ได้แก่ เหรียญชนะเด็กชายชมสีเหลืองได้ 2-2
ช้าๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ
ที่3ของในวันนี้แล้วมีรับรางวัล ในการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ที่น่าจะ ระหว่าง สีแดงพบทีมเขียว คู่มวยคู่เอกในวันนี้ หลายตา หลายคู่จับตามองดูอยู่ ครับสีชมพูซ้ายอะไรของวอลเลย์บอล ที่ มีการเก็บอาการกันเกิดขึ้น เอาละครับจะมาดูการแข่งขันต่อเลยครับสำหรับ รอบรองชิงชนะเลิศ กี่นาทีครับกี่นาที กี่นาทีครับ เอาละครับการเกิดขึ้น เอาขึ้นมาเยอะครับ จะตัดเพิ่ม สองที่ จะกินข้าวแล้วถามว่าไม่ได้ออก
มาแล้ว มาแล้วอย่าแย่งกันตอม อะตอม เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว อะเพียวช้าๆลูกช้าๆใจเย็นๆลูก ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วตอม ไป เนี่ย มาแล้ว
สีเขียว
เอาอีกลูกเอาอีก เอาอีกเอาอีก ตอม อะตอม ใจเย็นลูกใจเย็นๆ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ตอม ไม่เป็นไร
ข้าวได้ที่น้ำไม่เกี่ยวนะ บอกว่าผักน้ำไม่ได้จะได้ไม่ใส่ สู้นะสู้ เรื่องนะเกิดอะไร ข้าวเลยไม่เกี่ยว
มาแล้ว
โอเคครับผม
จะจ่ายให้ข้ามนะลูก สู้ๆ
ขวา3 จุด 2 จุดครับ
เออไป วู้ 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 สู้สู้สู้ลูกไม่เป็นไร น้ำไม่ตรงเต็ม เอาใหม่ก็ได้ขวดใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร สู้สู้ ไป